สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขนะคะมาฝากเพื่อนๆเนาะใครที่รอเลขฝันอยู่นะคะ วันนี้จ๋าก็ มีชุดตัวเลขนะคะมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขฝันนะคะ แต่ละ ความฝันนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ชอบชุดไหนนะคะเพื่อนๆก็จัดได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะหนุ่มนะคะฝันนะคะ ความฝันทั้งหมดนะคะจะเป็นความฝันจากเพื่อนๆ ในกลุ่มทั้งนั้นเลยนะคะที่แชร์ออกมาเนาะก็ เป็นความฝันที่แปลกนะคะ บางท่านเนาะบางท่านก็ ความฝันที่น่าจะเป็นไปได้นะคะจ๋าก็นำมา แชร์ให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้ดูกันนะคะ จ๋าคนเดียวฝันไม่หมดทุกฝันขนาดนี้นะคะ ก็ หลายท่านถามว่า กินเยอะนอนเยอะเลยฝันเยอะหรือเปล่านะคะ ฝันบ่อยมากนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ คือ เป็นฝันของเพื่อนๆนะคะ คือ มีตัวเลขเด็ดๆเนาะตัวเลขสวยๆจ๋าก็เอามาฝากกันนะคะ ฝันนี้นะคะหนุ่มนะคะได้ฝันไว้ว่านะคะ ฝันตอนใกล้สว่างนะคะ ฝันใกล้สว่างนะคะ ฝันว่าไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะคะ ฝันว่าไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะคะ ซึ่งนะคะคนขายรองเท้านะคะ ก็ขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ หนุ่มท่านนี้นะคะ ก็เลยถามเข้าไปนะคะว่า เลยถามเขานะคะว่า มี16ไหมนะคะ ซึ่งนะคะพ่อค้าก็บอกนะคะ พ่อค้าบอกมีหยิบให้ด้วยนะคะ สำหรับนะคะ ฝันนี้นะคะบอกว่าฝันตอนใกล้สว่างเลยนะคะ ฝันว่าไปซื้อรองเท้านะคะ คู่ใหม่นะคะ คนขายรองเท้าก็จะขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็เลยถามเขาว่ามี16ไหมนะคะ ซึ่งคนขายบอกว่ามีนะคะ ซึ่งนะคะความฝันเช่นนี้นะคะ ก็ แปลเรื่องราวออกมาได้เนาะก็ถ้าหากนะคะ คนขายหยิบให้นะคะลอตเตอรี่หยิบให้นะคะ เปอร์เซ็นต์เสี่ยงก็จะมีสูงนะคะ เราก็ต้องตามลุ้นดูนะคะว่าพ่อค้าท่านนี้นะคะหยิบลอตเตอรี่ให้เนาะแล้วเปอร์เซ็นต์ในการเสี่ยงโชคนะคะสูงขนาดไหนนะคะแล้วก็จะ ออกจริงหรือเปล่านะคะดังนั้นเนาะเพื่อนๆก็ลองนะคะลองติดไว้ลุ้นดูนะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับนะคะฝันนี้เนาะบอกเอาไว้นะคะจะเป็นสาวฝันนะคะสำหรับฝันนี้นะคะ สาวฝันนะคะบอกไว้นะคะว่า ฝันว่า ไปซื้อถ้วยเลือกมา4ชุดนะคะ เลือกมา4ชุดแล้วเดินไปต่อนะคะ ในระหว่างที่เดินนะคะเห็นแต่เลขนะคะ81ตลอดเลยนะคะ ในฝันบ่นไปนะคะว่า อะไรมีแต่81นะคะ ก็ลองเอาไว้ไปลุ้นดูนะคะสำหรับเพื่อนๆเนาะที่เป็นคอหวยเลยนะคะสาวท่านนี้ฝันเนาะว่าไปซื้อของนะคะไปซื้อถ้วยนั่นเองนะคะเลือกมาทั้งหมด4ชุดเนาะแล้วเดินไปต่อเห็นแต่เลขนะคะ81นะคะตลอดเวลานะคะในฝันบ่นนะคะว่าอะไรมีแต่81เลยเหรอประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะความฝันแบบนี้นะคะก็เพื่อนๆก็ลองลุ้นโชคดูนะคะ ลองติดไว้นะคะ ลุ้นโชคนะคะ สำหรับนะคะ ตัวเลขนี้นะคะถ้าหากว่าเราจะตีออกมาอีกเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะก็จะได้เป็นนะคะ18นะคะก็จะเป็น13เนาะแล้วก็18นะคะก็จะเป็น78นะคะกับ73เนาะอันนี้ตีออกมาได้นะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะลองลุ้นโชคกันดูนะคะ แต่นะคะว่า78นะคะก็น่าจะอั้นนะคะก็เป็นเลขดังมากนะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับฝันนี้นะคะก็เป็นสาวฝันนะคะเป็นเลขฝันของสาวท่านนี้นะคะบอกไว้นะคะว่า ท่านสาวท่านนี้ก็ได้โพสต์ลงในกลุ่มด้วยนะคะฝันนะคะว่า ฝันว่านะคะ ลุงนะคะ ลุงได้สร้างศาลนะคะ ลุงได้สร้างศาลพระภูมินะคะจะเป็นศาลตากับยายนะคะ เป็นศาลตายายนะคะที่บ้านใหม่นะคะ ซึ่งนะคะใหญ่มากนะคะใหญ่พอๆกับบ้านเลยนะคะนั่นก็คือ หลังใหญ่มากนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ในฝันนะคะสาวท่านนี้เนาะฝันนะคะว่า ลุงนะคะลุงของตัวเองเนาะได้สร้างศาลพระภูมินะคะอันนี้จะเป็นความฝันนะคะ เป็นศาลพระภูมิของตากับยายเนาะที่บ้านใหม่นะคะซึ่ง หลังใหญ่มากๆเลยนะคะใหญ่พอๆกับบ้านของคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวเลขใน เรื่องราวความฝันนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ด้วยนะคะซึ่งนะคะสาวท่านนี้ก็ได้บอกอีกนะคะว่า แต่นะคะ แต่หน้าศาลนะคะ มีเลขด้วยนะคะ จำได้นะคะ แค่ตัวเดียวเนาะ มาดูกันนะคะ สำหรับนะคะ สาวท่านนี้นะคะก็ยังบอกเอาไว้อีกนะคะว่าที่หน้าศาลเนาะยังมีตัวเลขอีกนะคะแต่จำมาได้แค่ตัวเดียวเนาะก็สำหรับนะคะความฝันนี้นะคะตีออกมาเป็นตัวเลขได้ชุดนี้นะคะ ตีออกมาได้เนาะ47นะคะและตัวเลขหน้าศาลนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขหน้าศาลนะคะ64นะคะชุด3ตัวนะคะได้647นะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปลุ้นดูนะคะสำหรับฝันนี้เนาะสาวฝันนะคะชุดนี้นะคะ ติดไว้นะคะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะฝันสุดท้ายนะคะฝันปิดท้ายกันนะคะสำหรับนะคะฝันนี้เนาะสาวฝันนะคะบอกเรื่องราวความฝันเอาไว้นะคะว่าเมื่อคืนนะคะ ฝันเนาะ มีตากับยายนะคะ มาบอกให้ซื้อหวยนะคะ ตากับยายนะคะบอกให้ซื้อหวยเนาะจะเป็นฝันช่วงจะสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะคะสาวฝันเนาะบอกว่าตากับยายนะคะมาบอกให้ซื้อหวยเนาะฝันช่วงใกล้จะสว่างแล้วนะคะ มาดูตัวเลขกันนะคะตัวเลขที่ตากับยายบอกให้ซื้อนั่นก็คือ หางเดียวนะคะ181เนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลเด็ดๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลยเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ